ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ช่องไปคุเช่นเคย นี่กับ Minecraft เนาะ ซึ่งจาก part ที่แล้วเราได้ทำบ่อน้ำแล้วก็ อะไรวะ ปลูกต้นไม้หน้าบ้านนะครับผม ซึ่งวันนี้ <coughs> ลิ้นกูพันใช่ไหม ซึ่งวันนี้เราจะมา ปลูกผัก ทำฟาร์มข้าวกันนะครับผม เดี๋ยวนอนก่อน เตรียมอุปกรณ์ก่อน เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนทุกคน เตรียมอุปกรณ์ก่อน เดี๋ยวขอ ใส่ตัวเนี้ย เก็บไว้ตรงมุมก่อน ส่วนเตาเผาอันนี้ก็ใส่ไว้ปนไว้แล้วก็ เก็บขอเก็บของแป๊บนึง ชึบอ่ะชึบอ่ะ เกือบลืมไป part ที่แล้วผมได้ไปปลูกฟักทองมานิดนึงนะ ไปขุดฟักทองแล้วก็ได้ไปปลูกต้นฟักทองไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะ พาไปดูว่ามันอยู่ไหนกันแน่ ทำฟาร์มอ้อยด้วยนะ ไปคนนี่คือ พาไปดู นี่ครับผม นี่คือฟาร์มนะ มาทำไมครับโขขวดหมดนี่ ของการกระบาลสักหน่อยดิ ลูกผมใจถึงพอไปผมกล้าบุกไปในน้ำเลย มาดูว่า ป๊อปหมดหนึ่งที หมดสองทีหมดสองทีป๊อป หมดสองที หมดสองที สวย ไปก็ หาก่อน หาพื้นที่ดีๆก่อน This is like star la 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 like that คน อ่ะทุกคนผมปลูกเลย เริ่มจากอ้อยก่อนนะขั้นแรก อ่ะ <laughs> ขอโทษเธอขอโทษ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 ที ผมไม่เห็นบ่อน้ำลืมมาไป ขั้นแรกถางหญ้าก่อนถางหญ้าออกก่อนนะครับผม ยังไงเรามาสอนเวเธอลองปีเวต่อกัน โอเค ปัง เอ้ยเกือบละ นี่เสร็จละ ต่อไปก็ วางอ้อยครับผม1 2 3ทำสองแปลงเลยล่าน แต่เดี๋ยว ได้ปะวะ ก่อน ได้อยู่เฮ้ยผิด ไอ้ปลาโอ้ยเนาะ หนึ่ง มึงอย่าลกมึงอย่าลกไอ้แป๊บมึงอย่าลก ไม่ค่อยได้อัดคลิปทุกวันก็เลยนอกเลสหนึ่งนะ <laughs> ขอโทษด้วย มาคน เริ่มหลักหนึ่ง แปะบนหลักสองแปะล่าง หลักสามแปะกลาง แล้วก็เปาะเปาะเปาะ จำได้ว่าในบ้านผมมี โครงกระดูกอยู่ นิดนึงอยู่นี่ว่ะ ใช่ป่าวะ ไม่มีเว้ย <laughs> ไม่เป็นไรเรามาขึ้นเอา ต่อไปก็ไปหา ข้าวกันก่อน ข้าวเอ้ยทุกคนสังเกต ตอนนี้นะครับผม ต้น โอ๊กที่ผมปลูกไว้ละ หน้าบ้านจาก EP ที่แล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาได้ <laughs> ขึ้นเป็นต้นใหญ่ทีเรียบร้อยแล้ว นี่คือสูตรการ เก็บข้าวแบบชิวๆนะครับผม เอาสวัสดี สวัสดี มาป้า มาครับ นี่ทุกคน เก็บข้าวชิวๆไม่ต้องแบบ ทำอะไรมากก็แค่สาดน้ำเอา เนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยได้4 อันแล้วนะ โคตรไวอ่ะ เห็นปะ เอามาอีกมา2 อัน เดี๋ยวเว้ย ใจเย็นๆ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 เพื่อน มาลูก เดี๋ยว พ่อมารับตอนกลางคืนนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อมารับตอนกลางคืนนะลูก อย่าเพิ่งตายนะลูก เดี๋ยว ก็ยัง ขัดโบพัดลมแป๊บนึง อาจจะดังเกินไปเดี๋ยวคนอื่นอาจจะได้ยินเนี่ยไม่รู้นะ คนอื่นได้ยินไหมนะ ตอนนี้โคตรลั่นอ่ะ ตอนเดียวยังได้เว้ย นี่ เห็นม้าแล้วมือมันสั่นทุกคนป่ะ ตบม้าเลยตบม้าหน่อย ปัก เห็นม้าแล้วมือมันสั่น เห็นม้าแล้วมือมันสั่นเว้ย มันดีดม้าเอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น น้องบอกชอบมากเลยพี่นอนมองใหญ่เท่าแก่ น้องพี่ไม่แก่เท่า ก็มันจะเท่ากันน้องพี่มันจะเท่าแก่ หาก่อน เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ วนกลับบ้านเอง นะวนมาเฉย เป็นไปได้ยังไงครับทุกคน เป็นไปได้ เดี๋ยวผมขอไปสำรวจตรงแถวๆทะเลทรายด้วยว่ามันมีอะไรหรือเปล่า อาจจะมีพีระมิดให้เราไปนั่งไปเก็บของนะผมไปดูกัน ไป ปึ๊บปึ๊บ มีเหมืองอยู่ด้วยทุกคนดูดิ มีเหมืองอยู่ด้วยเดี๋ยว อีกไม่นานได้มาลงแน่นอนอ่ะ ไปครับ เฮ้ย มีบ่อน้ำ มีบ่อน้ำกลางทะเลทรายแบบนี้แบบแสดงว่า น่าจะเป็นทะเลทรายที่ใหญ่พอตัวนะเนี่ย แต่มันไม่มีพีระมิดนี่หว่า มีป่าวะ โอ้โห ใหญ่มาก กู อ๋อโอ้ โห มาดูกันนี่ว่ามันจะมีพีระมิดหรือเปล่า โดดชึบ มีอ้อยด้วยมาเก็บเอาไปก่อน เอาอ้อยปลูกเพิ่ม นี่ไงทุกคนอ้อยเยอะมาก เจอพวกอะไรก็ให้เก็บไปนิดหน่อยนะ เจออะไรผ่านระหว่างทางพวกอะไรก็เก็บไว้ก่อน ไปไหนวะ <laughs> ไปไหนวะ ปั๊บ ชึบอุ้ย เกือบนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น โอ้โหเดินมา500กว่าบล็อกเลยเหรอเนี่ย ไม่มีพีระมิด มีป่าไม้นั้นด้วยทุกคน ไม้ ออฟคาลิส ไม่มีจริงๆด้วยทุกคน ไม่มีจริงๆหรอ เพราะฉะนั้นผมอ้อมกลับบ้านเลยนะครับผมไป อ้อมกลับบ้านเลยแล้วกัน ไม้ออฟคาลิสเพียง น้องบอกชอบมากเลยพี่จ๋าที่ผมก็มาไข่ใหญ่แต่ว่าแค่ ป่าเร่งแบบเร็วเลยปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่เจออะไรเลย แมปก็โหลดช้าพอตัวเนาะ มัน กว้างขนาด มันเป็นโคตรกว้างอะบอกเลยว่าโคตรกว้าง กว้างจัดบอกให้เราโคตรกว้าง ลงไปเจอถึงแล้ววะ เป็นไปได้ ชื่อทะเลทรายโคตรใหญ่แต่ไม่เจออะไรเลยอะ เฮ้ย ของดี ของดีขุดถึงวะ ถึงด้วย เฮ้ย มาดีเพื่อน หวดดิ หวด2หวด3หวด4หวด5หวด6หวด7หวด8 1ที8ที เกือบกู เกือบแล้วกูไอ้เหี้ยเฮ้ย ตบมัน หัวดิมาดิมา มาทำอีก มาดิวะ เฮ้ยเชี่ย ก็ระดับนี้กูตายแน่นอน กูตายแน่ๆบอกเลยว่ากูตาย ไปโทนวิ่งวิ่งก่อนโอ้โหไอ้เชี่ยเกือบตายเกือบแตกแล้วทุกคน ไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว เอาดิ creeper หัวดิ เฮ้ยชุบโอ้โหไอ้เชี่ยเกือบแตก อ้า เกือบแตก เกือบไปแล้วเกือบตายแล้ว จับ500กว่า500กว่าแล้วตอนนี้ เดี๋ยวบ้านกูไหนวะเนี่ย เชี่ยหลง เฮ้ยหลง เป็นไปได้ไงครับเนี่ยกูหลงบ้าน โอ้โห กูหลงไปได้ไงวะเนี่ย คน รีบไปอย่างด่วนเลย หาบ้านกูอย่างด่วนเลยทุกคน ไอ้เหี้ยเก็บบ้า โดดด้วย ไอ้เชี่ยมีแต่อะไรก็ไม่รู้ อาหารก็หมดไม่มีอะไรแล้วตอนนี้โอ้โห กูท้อว่ะไอ้เหี้ยกูละท้อ อ่ะคน ถึงบ้านละ ครับนี่คือร่องรอยที่ผมได้ ตัดไม้ขุดอะไรไว้ นิดหน่อย ผมไม่กล้าไปสู้กับ skeleton ตอนนี้คือโดนที โดนสามนัดก็น่าจะรู้ไอ้เหี้ยโดนเนี่ยโอ้ยเหี้ย เฮ้ยนั่นไงถึงแล้วโดนบ้าน ถึงบ้านแล้วที่สุดจะถึง ขอเถอะอย่าเพิ่งทำอะไรกูเลย ให้กูกลับบ้านก่อน ให้กูกลับบ้านก่อน อย่าเพิ่งทำอะไรกูขอร้อง อย่าเพิ่งทำอะไรผมเลยขอร้องมาก สวย ในที่สุดก็ถึงบ้านสักที แต่ประตูทางเข้าไปไหนวะเนี่ย วิ่งวนสักรอบสองรอบดิ ทุกคน กูรอดกูรอดโถ่เอ้ย เกือบไปแล้วไอ้เหี้ยเกือบ นี่เกือบไปเยอะเลยนะ แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝัน ทุกคน ผมได้เอามาประมาณหนึ่งก็น่าจะได้อีกหนึ่งแปลง ก็ประมาณนี้ปึ๊บ นี่แล้วก็ ขุดไปนี่อีกหนึ่งแปลง ปั๊บ หนึ่งสองสาม ไปคุบ ที่กูจะตายก็น่าจะตายกับไอ้นั่นเนี่ยไอ้เนี่ยแหละทุกคน ทุกคนเกือบตาย กูจะตายเชื่อ ไอ้เชื่อกูจะตาย กูใกล้แต่กูเกือบตายซะแล้ว18 นาทีแล้วเหรอแป๊บเดียวโอ้โหโคตรไวอะ ไม่คิดเป็นโคตรไว หาหลอด อ่ะคิวแล้วก่อน โอ้ยโอ้ย โอ้ย เกือบกูละเกือบแตก กูเกือบแตกไม่เงยเกือบนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวจริงๆนิดเดียวจริงๆทุกคน เกือบละเกือบละ เกือบได้ไปวันแล้วกูเอ้ยเอ้ยเหี้ย เหมือนกูเป็นอะไรวะนะ ส่วนไอ้นี่เหรอส่วนข้าวกูจะปลูกไหนดี บนเขาได้ป่าวะไม่ได้ไม่ได้ได้อยู่ ไม่น่าจะได้ ปลูกข้างล่างดีกว่าเฮ้ย ข้างล่างมันก็กว้างดีนี่หว่า น่าจะปลูกได้อยู่ เออสวยอยู่ตรงเนี้ย ปลูกแบบฟาร์มข้าว NPC ดีกว่า ปลูกแบบฟาร์มข้าว NPC ดีกว่าทุกคน น่าจะได้นะ อ้าว เอ้าทำได้ไงวะเนี่ย งงนะ ปักอ๋อ มาวางข้าว ก็ประมาณนี้ แต่ถ้าเจอหมู่บ้านเดี๋ยวจะแบ่งคนละฝั่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้โห ไม่จะแบ่งคนละฝั่งเลยทุกคน จะคราฟรั้วก่อน คราฟรั้วเพิ่มหน่อย นิดนึง นิดนึงไม่เยอะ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  ไม่เยอะแล้วก็ไม่มากเลย1 2 3 4ได้ยังวะ อันหนึ่งก็ได้ประมาณ3 6 9 12น่าจะได้ปะ เดี๋ยวถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็ค่อยขุดตรงนี้ออกก็ได้ ต้องขอวัดก่อนเอ้ย ฟังเสียงแล้วมันก็มี skeleton อยู่ในถ้ำด้วย ปัก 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 ไม่พอ ไม่พอจริงๆด้วย ขาดอีกนิดเดียวนี่ไม่ ขาดอีกไม่มากไม่มาก ขุดตัดต้นไม้ประมาณ3บล็อก มาไม่กี่บล็อกก็ได้จะได้แล้ว 1 2จะค่อยเผาก็ได้ ถ้าตัดไม่ถึง ค้างเหรอ พื้นที่เต็ม กูถามจริง กูถามจริง กูถามจริงไอ้เหี้ยเอ้ย แม่ง พื้นที่เต็มเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย อัดต่ออัดต่อ ให้มันได้25นาทีอ่ะเดี๋ยว พอได้25นาทีปุ๊บเดี๋ยวค่อยหยุดคลิปแล้วก็ลง หยุดเดี๋ยวค่อยหยุดคลิปเอาก็ได้ ก็หยุดคลิปเอาก็ได้ไม่ต้องห่วงโอ้ย โถ แมป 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 ต้นไม้หายอ๋อยังอยู่เว้ย โอ้ โอ้ยโอ้ยโคตรแหลกโคตรแหลก มันก็แหลกไปเพื่อน ครับเพิ่มมา ครับทีก็ต้องครับไปครบเซตดิวะ ปึ๊บนี่โอเคสวย ครับไม้ไป 1 2 3 1 2 3 สอง สาม น่าจะพอดีนะ ไป มาดูกันดีกว่า มันจะพอดีตามที่ผม คิดไว้หรือเปล่า ไปคน ตอนนี้ผมไม่สามารถพุ่งได้แล้ว โอ้ พุ่งได้เว้ย พุ่งได้แต่มันก็ยังแหลกเหมือนเดิมเอา เจอเธอ เดี๋ยว ถ้ากูได้โทรศัพท์ ขึ้นมาเนี่ยเจอกูไอ้เหี้ย เกินมา2อัน ไปคน 1 2 3 โอเค เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อด้วยนะครับ part นี้ได้อะไรไปบ้างก็คือได้เป็นฟาร์มอ้อยแล้วก็ฟาร์มข้าว นิดหน่อยเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราจะมาลงขุดเหมืองยาวๆเลยทุกคน ลงเหมือง ยาวๆเลยครับผม ลงเหมืองแล้วก็ทำ ลงเหมืองทำเหมืองใต้เนี่ยทำเหมืองใต้บ้านตรงเนี้ย แล้วก็ ลงเหมืองแบบหาอะไรยาวๆครับผม เจอกัน part หน้านะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายไปละ